สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทุกๆคนสำหรับ คนที่ชอบเอ่อรักอาชีพของเก่านะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า วันนี้ผมมารับซื้อของเก่านะครับ รถมอเตอร์ไซค์เก่า ครับ ทีวีเก่า เครื่องซักผ้าเก่าหลายๆอย่างครับที่เสียแล้วที่ผมรับซื้อ นะครับของดีของใช้ได้ผมไม่ซื้อนะครับ ผมซื้อเฉพาะของใช้ได้เท่านั้น นี่ครับเป็นโทรทัศน์ รุ่นเก่า พามาดูใกล้ๆเลย นี่ครับ โทรทัศน์รุ่นเก่าก็สามารถเอาไปชำแหละขายได้สร้างกำไรได้นะครับ นี่ครับพัดลมเก่า นี่เป็นพัดลมเสียแล้วนะครับ ทีวีเก่านะครับทีวีจอแบน เครื่องซักผ้า นี่ครับโทรทัศน์รุ่นเก่าสมัยเก่านะครับ มาดูรถมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับมีรถมอเตอร์ไซค์สภาพก็ดูดี สวยงาม นะครับ สำหรับใครอยากได้อะไรมือสอง มาดูไฟหน้า เรือนไม้ สภาพสวยนะครับ ครับแกะเป็นอะไรขายได้ครับ มาดูอีกหนึ่งคันนะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นรถเทน่ารุ่นเก่า มีแต่โครงนะครับ เสื้ออะไรก็ไม่มีสภาพ นี้ก็ ชำแหละอย่างเดียวนะครับ แกะขายอะไร หรือใครไม่แกะก็สามารถส่ง ยกคัน ได้เลยนะครับ ง่ายนะครับ แต่ถ้าแกะนี่ก็ลำบากหน่อยนะครับแกะยากนะครับ แล้วแต่คนที่จะขายนะครับชอบขายแบบไหนยกคันหรือว่าแกะ ตัดเศษเหล็กทั้งกิโลขาย ได้หลายแบบนะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เลือกขายได้หลายอย่าง นี่ครับ สภาพก็ แบบนี้แหละครับที่ผมซื้อ นี่ครับขึ้นของเสร็จแล้วนะครับ ก็ รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ขึ้นแบบนี้เลยเครื่องซักผ้าแบบนี้บนรถผม นี่ครับรถมอเตอร์ไซค์ครับห้อยท้ายไปเลยสภาพนี้นะครับ นี่ครับเครื่องซักผ้า ตั้งบนรถมอเตอร์ไซค์ กับทีวีจอแก้วหนักมากเลยนะครับสุดยอดเลย ครับแล้วก็แอร์พัดลมอยู่ข้างบนกับเครื่องตัดหญ้านะครับ นี่ครับ สภาพนี้เลยนะครับที่ผมจัดเรียงของ นี่ครับนี่เครื่องซักผ้าเสียแล้วนะครับ ครับ ยกขึ้นเสร็จแล้วก็จะพามา ดูรถนี่ครับรถลูกค้าที่ผมมารับซื้อนี่ครับบนรถนี่ก็ขนลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรถคันนี้ ก็ขนใส่รถผมนะครับ นี่ครับรถว่างเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าใครชอบ คลิปดีๆจาก ช่องโชคกมลนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ